NTV เพื่อความสนุกและความบันเทิง
ทักษิณพูดแล้วไม่มีเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแน่นอน ขอเป็นแค่เสมียนให้ลูกสาวก็พอ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ พี่แม้วหรือคุณทักษิณชินวัตร เขาออกมาพูดเสียงดังฟังชัดเลยว่า ไม่มีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีทั้งนั้น รัฐบาลชุดนี้ยังอยู่ครบ และคนที่นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีก็คือคุณแพทองธารชินวัตร ลูกสาวสุดที่รักของเขานั่นแหละ แล้วตัวพี่แม้วล่ะ เขาบอกเลยว่าขอถอยออกมาเป็นแค่เสมียนประเทศก็พอ อ้าว ฟังดูแล้วก็เหมือนจะถ่อมตัว แต่มันก็มีความหมายลึกๆอยู่นะ พี่แมวเล่าว่าเขาจะช่วยเก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ แล้วส่งต่อให้ลูกสาวเอาไปใช้วางนโยบาย หรือแก้ปัญหาประเทศในจังหวะที่ต้องเดินหน้าแบบไม่มีสะดุด เรียกง่ายๆว่าช่วยขับหลังเวทีแต่ไม่ลงมาเล่นเองแล้ว ที่สำคัญก็คือ พี่แกย้ำชัดมากว่าจะไม่มีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี เพราะถ้าอยู่ๆจะเปลี่ยนกลางคัน มันจะกระทบงานทั้งหมด โดยเฉพาะช่วงที่เศรษฐกิจกำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัว ประชาชนกำลังต้องการความมั่นใจ ทักษิณบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาทดลองอะไรใหม่ๆอีกแล้ว ต้องให้คนเดิมเดินหน้าต่อ ความต่อเนื่องเป็นเรื่องสำคัญที่สุด จะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดไม่หลุดโฟกัส นอกจากนี้ยังพูดถึงแผนใหญ่ๆของประเทศอีกหลายเรื่อง ทั้งเรื่อง Smart City การนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์มาใช้กล้องวงจรปิด การจัดการเรื่องสาธารณภัย ซึ่งทั้งหมดนี้ถ้าไม่มีผู้นำที่เข้าใจแผนต่อเนื่อง มันก็จะพังหมด ทักษิณเปรียบไว้ได้โคตรเห็นภาพเลยว่า ถ้าจะเปลี่ยนหัวขบวนตอนนี้ ก็เหมือนเปลี่ยนคนขับรถตอนรถกำลังขึ้นเขา อันตรายมาก ใครที่คิดว่าทักษิณจะกลับมาใหญ่ หรือคิดว่ารัฐบาลจะเปลี่ยนมือช่วงนี้ จากปากเจ้าตัวแบบนี้ ก็น่าจะเคลียร์ชัดแล้วนะคะ ว่าไม่มีใครเปลี่ยน ไม่มีใครกลับมา มีแต่จะเดินหน้าต่อให้ไวที่สุด แต่ก็อย่างว่าบ้านเมืองเราตอนนี้มีสองฝ่าย มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ซึ่งก็คือประชาธิปไตยที่ทุกคนมีสิทธิ์คิดต่าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube NTV เอาไว้พบเจอกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป สุมาลีหมีเทาดำรายงาน